นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ 8 ตาแก่พุงพลุ้ยยังคิดว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำเป็นเรื่องสามัญทั่วไป และคิดว่าจางเจ๋อหมิงไม่มีทางปฏิเสธ ประธานจาง ถ้าเกิดว่าดูแล้วถูกใจเราก็มาเซ็นสัญญากันเลยเถอะ จางเจ๋อหมิงมองตาแก่คนนี้ด้วยสีหน้าราวกับกำลังมองคนสมองมีปัญหาปัญญาถดถอย กำลังพูดเรื่องอะไรครับ เรื่องรับนักแสดงเข้าสังกัดมันจะมาทำมักง่ายอยู่ที่บ้านแบบนี้ได้ยังไง ตาแก่พุงพลุ้ยเรียบเรียงประโยคเหล่านั้นแล้วพันปาดเหงื่อ ไม่สิ ฉันว่าเสี่ยวอินหน้าตาใช้ได้ เรื่องความสามารถก็เรียนรู้กันได้ ประธานจางเองก็เห็นด้วยใช่ไหมล่ะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ จางเจ๋อหมิงชักสุดจะทนแล้ว กรรมการเฉิงกำลังล้อผมเล่นอยู่หรือไง สีหน้าของตาแก่พุงพลุ้ยที่ผมเริ่มน้อย หรือก็คือกรรมการเฉิง ซีดไปครึ่งซีก หลังได้ยินสิ่งที่จางเจ๋อหมิงพูดออกมา ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้น คือว่าผม เรื่องเซ็นสัญญาต้องผ่านหลายฝ่าย แล้วต้องไปทำที่บริษัทเท่านั้น เอกสารก็ไม่ใช่แค่แผ่นสองแผ่น นายยังต้องให้ฝ่ายประเมินนักแสดงกำหนดทิศทางการดำเนินกิจกรรมในอนาคต นั่นก็ต้องดูที่ความสามารถ แต่จู่ๆคุณจะให้ผมจัดการเรื่องเซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้ แถมยังเป็นที่บ้าน มันใช่เรื่องที่ไหน นักแสดงคนอื่นๆกว่าจะได้เซ็นสัญญาก็ผ่านหลายกระบวนการ คุณทำแบบนี้ก็ถือว่าโกงคนอื่นเขาไม่ใช่เหรอ แล้วผมยังต้องคาดหวังอะไรกับตำแหน่งของคุณอีก คุณลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองไม่ได้สำคัญกับบริษัทผมขนาดนั้น กรรมการเฉิงเหงื่อแตกพลั่ก เขาคิดว่าจางเจ๋อหมิงคนนี้ไม่ต่างจากพวกคนใหญ่คนโตในบริษัทหลายๆแห่งที่บ้ากาม หื่นกระหาย เพราะจางเจ๋อหมิงมีกลิ่นอายของความเป็นผู้ชายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แม้จะนิ่งเงียบแต่ก็ดูร้อนแรง แม้จะเย็นชาแต่ก็มีเสน่ห์ดึงดูด คล้ายพวกที่จงใจใช้มันล่อลวงคนให้เข้าหา แต่เขาคิดผิด จางเจ๋อหมิงดันเป็นพวกมีคุณธรรมเทียมฟ้า ทว่าคุณธรรมนั่นใช่ว่าจะไม่มีวันสั่นคลอน กรรมการเฉิงยังอยากจะเดิมพันอีกสักหน่อย เขารู้ดีว่าสัญชาตญาณผู้ชายไม่ต่างกัน มีของสวยๆงามๆอยู่ตรงหน้า ไม่มีทางไม่หวั่นไหว ยิ่งถ้าของสิ่งนั้นยอมยกตัวเองไปไว้ในกำมือของเจ้าตัวเองแล้ว จางเจ๋อหมิงยังจะปฏิเสธได้อีกเหรอ อีกอย่างหลิวอินหน้าตาไม่เลว เรื่องหุ่นไม่ต้องพูดถึง เธอคือผู้หญิงที่ผู้ชายทุกคนต้องอยากจะสัมผัสดูสักครั้งแน่นอน บิดตัวต่อหน้าเขาสักทีสองทีก็น่าจะเอาจางเจ๋อหมิงอยู่หมัด แต่กรรมการเฉิงลืมคิดไปว่าคนเรามีรสนิยมแตกต่างกัน กรรมการเฉิงยอมถอยหนึ่งก้าวแต่ยังไม่ทิ้งแผนของตัวเอง ได้ครับได้ ผมจะพาเธอไปจัดการเรื่องต่างๆที่บริษัทแน่นอน เขาว่าถึงตรงนี้ก็ก้มดูนาฬิกาข้อมือ ให้ตายสิ แย่แล้ว ผมมีธุระอื่นต้องไปทำ ขอฝากเธอไว้ที่นี่จนกว่าจะทำธุระนั่นเสร็จได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารับเธออีกที จางเจ๋อหมิงหัวคิ้วขมวด เรียกแท็กซี่ไปส่งเธอที่บริษัทก็จบแล้ว จางเจ๋อหมิงกำลังจะออกนอกแผน กรรมการเฉิงก็มีทางรับมืออยู่แล้ว ไม่ได้นะครับประธานจาง ผมเป็นคนพาเธอมาก็ต้องพาเธอไปที่บริษัท เด็กคนนี้เพิ่งเข้าวงการไม่รู้มารยาทหรือการวางตัวจะให้เธอไปรอที่บริษัทก่อนก็ยังไงอยู่ ผมขอร้องนะครับ ให้เธอรออยู่ที่นี่จนกว่าผมจะกลับมารับ เดี๋ยวเดียวไม่เกิน2 ชั่วโมง แล้วผมจะมารับโดยเร็วที่สุด ขอร้องแล้วครับประธานจาง กรรมการเฉิงก็พาเธอไปด้วยซะสิ ปัญหามันอยู่ตรงไหนกัน กรรมการเฉิงยังคงเจ้าเล่ห์อย่างถึงที่สุด ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ ผมต้องไปเจรจาเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่เราทำข้อตกลงกับทางหุ้นส่วนเอาไว้ เอาเธอไปด้วยคงจะดูไม่ดี เดี๋ยวทางนั้นเขาจะหาว่าเราเอาเด็กไปฝากฝังให้ดูแล จะเสียภาพลักษณ์บริษัทเราได้ กรรมการเฉิงพยายามส่งสัญญาณให้หญิงสาวที่อยู่ข้างๆทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง จางเจ๋อหมิงเตรียมจะค้านอีก แต่หลิวอินที่นั่งนิ่งมาโดยตลอดเอ่ยแทรกขึ้นก่อน ฉันสัญญาจะอยู่เงียบๆไม่รบกวนค่ะ ฉันยังไม่คุ้นเคยกับวงการนี้ออกไปไหนมาไหนอาจจะทำตัวไม่ถูกต้องจนเกิดปัญหาขึ้นได้ ขอฉันรออยู่ที่นี่นะคะ จางเจ๋อหมิงมองคนสองคนที่เข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย เขาขี้เกียจจะใส่ใจแล้ว ถ้ายังคัดค้านรังแต่อีกฝ่ายจะหาข้ออ้างร้อยแปดพันเก้ามาพูดไม่จบไม่สิ้น เขาจึงเลิกจะใส่ใจ จะทำอะไรก็ทำเถอะ มีแต่ตัวน่ารำคาญทั้งนั้น หลังได้รับคำตอบที่น่าพึงพอใจแล้ว กรรมการเฉิงก็กระพริบตาส่งสัญญาณให้หลิวอิน จากนั้นก็รีบออกจากบ้านตระกูลจางไปในทันที ป้าเฉียนมองตาแก่ผมน้อยแสนเจ้าเล่ห์เดินผ่านเธอไปเพียงคนเดียวอย่างอ่อนใจ ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้าทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งไว้ในบ้านคนอื่น ทั้งที่ตัวเองเป็นคนพามา ส่วนเจ้านายของเธอก็ประมาทเกินไป ต่อให้ขี้รำคาญพวกช่างตื้อขนาดไหนก็ควรจะมีขอบเขตบ้าง เป็นเจ้าของบ้านออกปากไล่สักหน่อยก็ได้แล้ว แต่นี่ดันปล่อยไว้ แบบนี้มันใช่เรื่องที่ไหนกัน จางเจ๋อหมิงไม่ได้ใส่ใจคนที่ยังอยู่บ้านคนอื่นหน้าตาเฉย ไม่ได้นับว่าเป็นแขกของบ้านเสียด้วยซ้ำ ทำประหนึ่งหลิวอินเป็นฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาก้มลงตอบข้อความอี้เซวียนเสร็จก็ลุกขึ้นยืนเตรียมจะกลับไปสะสางงาน ไม่ได้คิดจะเจียดเวลามาดูแลใคร ป้าเฉียน ฝากดูเธอไว้ด้วยนะ หญิงสาวที่ได้ยินแบบนั้นรู้สึกขัดหูแปลกๆ คำพูดของจางเจ๋อหมิงไม่ได้บอกทำนองว่าให้แม่บ้านดูแลเธอเหมือนแขก แต่คล้ายบอกให้จับตาดูเธอประหนึ่งผู้บุกรุก และก่อนที่จางเจ๋อหมิงจะเดินหนีไปหลิวอินก็ทำในสิ่งที่เธอตั้งใจเอาไว้ ก่อนที่จะชวดจังหวะดีๆแบบนี้ เดี๋ยวก่อนค่ะ เธอสับเท้าลุกตามจางเจ๋อหมิงโผตัวเข้าไปหาเขาประหนึ่งมีเรื่องจะคุยกับเขาเพิ่มทว่าแข้งขาเกิดอ่อนแรงขึ้นมากระทันหัน ใบหน้าที่เคยแสดงความยั่วยวนออกมาบิดเบี้ยวเล็กน้อย ท่าร่างของเธอโอนเอ็นคล้ายคนกำลังจะเป็นลม และเธอก็ทิ้งตัวเข้าไปหาจางเจ๋อหมิง จางเจ๋อหมิงไม่ใช่คนโง่ แต่ก็ไม่ใช่คนนิสัยแข็งกร้าวที่ได้เห็นใครสักคนจะล้มแล้วไม่ช่วยเหลือ ใบหน้าของเขาเย็นชาเข้าขั้นรำคาญก็จริง แต่แขนก็ยังช่วยประคองคนกำลังจะเป็นลมไว้ มาล้มหัวฟาดพื้นตายในบ้านคนอื่นก็เป็นเรื่องนะสิ ด้วยเพราะแบบนั้นจึงเข้าทางหลิวอินเธอถมเข้าไปในอ้อมอกของจางเจ๋อหมิงอย่างไม่เกรงใจ ให้เขาประคองเธอไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ป้าเฉียนเห็นแบบนั้นถึงขั้นผวาตกใจกำลังจะเข้าไปช่วยประคองหญิงสาวในวงแขนเจ้านายทว่าสายตาเธอกลับเหลือบไปเห็นคนที่เพิ่งเดินเข้ามาในโถงบ้าน เป็นจิงฝานที่กำลังมองมาทางนี้ด้วยสายตาเรียบเฉยไร้ละลอกคลื่น ทว่ากลับลุ่มลึกพิกล สวรรค์อะไรไม่อยากให้เกิดนี่เกิดดีนักนะ ป้าเฉียนหันลีหันขวางไม่รู้จะไปทางไหนดี ตอนนี้เจ้านายเธอที่มีหญิงสาวอยู่ในวงแขนกำลังสบตากับนายหญิงของบ้าน สีหน้าของพวกเขาไม่ต่างกัน เรียบเฉยไร้สี ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ไม่มีท่าทีหรือปฏิกิริยาตอบสนองใดเลยแม้แต่น้อย และเป็นจิ่งฝานที่มองผ่านไปอย่างไม่ใยดี ไม่แม้แต่จะเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำ เขาเพียงแค่เดินผ่านขึ้นชั้นสองไปเฉยๆทั้งอย่างนั้น จางเจ๋อหมิงเองก็นิ่งเงียบ เพียงแต่สีหน้าเย็นยะเยือกกว่าเดิมหลายส่วน หลังจิ่งฝานเดินพ้นไปจนลับตาแล้วเขาก็ผละตัวออกจากหลิวอิน ไม่สนใจจะมองเธอด้วยซ้ำหลิวอินเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ คนที่เดินผ่านไปเมื่อครู่ก็แปลกๆ เธอจึงพูดเพื่อทำลายบรรยากาศอึมครึมที่จู่ๆก็เกิดขึ้น ขอโทษนะคะ ฉันหน้ามืดนิดหน่อย พอดีว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ จางเจ๋อหมิงไม่ได้ใส่ใจเธอ หันไปพูดกับป้าเฉียน ดูเธอไว้ด้วยแล้วกัน หลังป้าเฉียนผงกหัวรับจางเจ๋อหมิงก็เตรียมออกจากตรงนี้ ทว่าหลิวอินที่กำลังพยายามเสนอตัวอย่างถึงที่สุด ก็ยังคงรั้งเขาด้วยสถานการณ์เดิม ร่างกายเธอเริ่มโซเซ ยื่นแขนไปหมายจะคว้าร่างของจางเจ๋อหมิงเป็นที่ยึด ประธานจางคะ คือว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดี จางเจ๋อหมิงมองการกระทำของเธออย่างสุดจะทน สุดท้ายเขาก็ผลักเธอลงไปนั่งที่โซฟาจุดเดิมที่เขาเคยนั่งอยู่ เอ่ยกับป้าเฉียนเสียงหนัก ป้าเฉียน ไปหาอะไรให้เธอลองท้องหน่อยแล้วกัน หรือถ้าเธอจะเป็นลมก็เรียกรถพยาบาลเลย ส่งตัวให้หมอช่วยให้น้ำเกลือเธอสักถุงสองถุงน่าจะทดแทนข้าวเช้าได้ หลิวอินขนลุกเกลียว ประโยคที่ได้ยินฟังแล้วเหมือนจะไม่ได้ร้ายแรง แต่กลับน่ากลัวอย่างประหลาด สีหน้าแววตาของจางเจ๋อหมิงก็เล่นเอาเธอไม่กล้ารั้ง เพราะเขาเหมือนไม่ใช่แค่จะให้หมอจิ้มเข็มน้ำเกลือให้เธอ แต่กะจะให้หมอเอาน้ำเกลือกรอกปากเธออะไรทำนองนั้น จางเจ๋อหมิงว่าจบก็สะบัดตัวเดินออกจากโถงบ้านไป ขึ้นไปชั้นสองกลับเข้าห้องทำงานตัวเอง ท่าทางของเขาดูนิ่งเฉยและเยือกเย็นกว่าก่อนหน้าอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทิ้งหญิงสาวนั่งตะลึงกับท่าทางนั้นอยู่กับป้าเฉียนที่กำลังปวดหัว จะไม่ให้เธอปวดหัวได้ยังไง สามีภรรยาเจ้านายของเธอ ตอนนี้ทำตัวอย่างกับว่าเป็นคนไม่รู้จักกัน ความจริงเธอก็รู้ว่าทั้งสองคนมี plan จะหย่ากันในอีกไม่นาน แต่พอเห็นท่าทีของจิงฝานก่อนหน้าที่ทำขนมให้เจ้านายเธอ เธอก็เพียงหวังว่าเรื่องในอีก1 ปีข้างหน้าจะไม่เกิดขึ้น ทว่าท่าทางเฉยชาของคนทั้งสองกลับทำป้าเฉียนทดท้อใจ สุดท้ายอดไม่ได้เอาความคับข้องในใจไปลงกับตัวปัญหา คุณทำแบบนั้นไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ หลิวอินตวัดหน้ามาหาแม่บ้านของตระกูลจางที่อยู่ๆก็เอ่ยปากคุยกับเธอ บทสนทนาแสลงหูเอาเรื่อง เธอแซงทำเป็นว่าตัวเองสะอาดหมดจด กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่คะ ฉันทำอะไรเหรอ ป้าเฉียนเอ่ยกับเธออย่างใจเย็นที่สุด ดิฉันเลี้ยงคุณชายใหญ่มาตั้งแต่เล็กจนโต รู้ดีว่าเขาชอบไม่ชอบอะไร ดังนั้นจึงอยากจะเตือนคุณสักหน่อยค่ะ อยากจะพูดอะไรกันแน่ เจ้านายของดิฉันชอบผู้ชายมาแต่ไหนแต่ไร คุณไม่เข้าข่ายรสนิยมของคุณชายใหญ่ตั้งแต่เป็นผู้หญิงแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าไม่ล้ำเส้นจะดีกว่า เพราะยังไงมันก็เปล่าประโยชน์ แล้วอีกอย่างคุณชายใหญ่เองก็หุบปากไปเลยนะ เป็นแค่คนใช้มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน นั่นหน้าที่หรือไง ไปหาอะไรมาให้ฉันกินอย่างที่ประธานจางบอกเถอะนะ นั่นคือประโยคเอ่ยแทรกจากปากของหลิวอิน ก่อนที่ป้าเฉียนจะได้บอกเรื่องสำคัญ ประโยคที่ด่าออกมานั้นสะท้อนอยู่ในใจ ป้าเฉียนทำงานที่บ้านตระกูลจางมานาน ตั้งแต่จางเจ๋อหมิงยังอยู่ในท้องของนายหญิงคนก่อนเสียด้วยซ้ำ หน้าที่ของเธอไม่ใช่แค่แม่บ้าน แต่เป็นถึงแม่นมของจางเจ๋อหมิง พอถึงคราวนายหญิงกับนายท่านผู้นำตระกูลคนก่อนเสียไป ก็เป็นเธอกับนายท่านผู้เฒ่าจางที่ดูแลจางเจ๋อหมิงจนเติบโต คุณชายใหญ่ท่านนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับลูกชายของเธอ พอมีคนพยายามดันทุลังจะจับเขาให้ได้อย่างนี้ป้าเฉียนก็เกิดอาการไม่ชอบขึ้นมา คับอกคับใจไปหมด ไหนจะเรื่องสามีภรรยาไม่สนใจใยดีกันแม้แต่เสี้ยวหางตานั่นก็ด้วยป้าเฉียนรู้สึกไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง อยากจะบ้าตายจริงๆ จริงอยู่ที่เมื่อครู่จิงฝานเดินผ่านสามีจำกัดเวลากับหญิงสาวหน้าตาสะสวยมา ราวกับไม่ได้สนใจดินฟ้าหรือหน้าใครที่ไหน แต่ว่า ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยเย็นชา หัวใจของจิงฝานเต็มไปด้วยความรู้สึกจุกเสียด มีประโยคเหน็บแนมมากมายก่อขึ้นในใจ โดยที่แม้แต่สมองยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าอารมณ์ไม่ดีอะไรขนาดนั้น ทั้งที่เอาแต่ย้ำว่าเห็นเขาเป็นแค่ตัวละครโปรดในนิยายเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่านั้น แต่พอเห็นเขาคว้าเอวคนอื่นเต็มไม้เต็มมือ ในใจก็เกิดอาการคับข้องอึดอัดขึ้นมา ทั้งยังรุนแรงมากเสียด้วย จางเจ๋อหมิงไอ้คนหน้าไม่อาย พาผู้หญิงมากกมากอดอยู่กลางบ้าน ปากก็ขู่เราว่าให้รักษาหน้า รู้จักวางตัวกับคนอื่น เพราะอาจจะทำเขามีข่าวเฉา แต่พอถึงคราวตัวเองล่ะ กอดกันกลมอยู่กลางบ้าน ไว้หน้าใครที่ไหน แบบนี้แล้วยังมีสิทธิ์อะไรมาตำหนิเราให้ตายสิ ไอ้คนไม่มีจิตสำนึก และนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในใจของจิงฝานซึ่งอยากจะระบายใส่หน้าของจางเจ๋อหมิงดูสักที แต่ก็รู้สึกสับสนในตัวเอง ตกลงแล้วว่าในอนาคตจะหย่ากับอีกฝ่าย ดังนั้นก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ควรไปใส่ใจกับเรื่องที่อีกฝ่ายทำ ทั้งยังย้ำกับตัวเองตลอดว่าจางเจ๋อหมิงเป็นเพียงตัวละครโปรดในนิยาย โปรดที่ว่าก็ไม่ถึงขั้นติ่งวีดไว้ แค่รู้สึกว่ามีเขาแล้วเนื้อเรื่องมันน่าสนใจขึ้น ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น และไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งเกินกว่านั้น ทว่าหัวใจตอนนี้กลับกำลังประท้วง ด้วยการสร้างอาการร้อนเผาในใจตอนเห็นอีกฝ่ายกอดกับคนอื่น ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงดีล่ะเนี่ย ช่างเถอะ ไปหาอะไรรองท้องก่อนดีกว่า เผื่อกินแล้วอารมณ์จะได้ดีขึ้น พอคิดได้ดังนั้นจิงฝานก็ลงไปที่ครัว เห็นว่าในครัวมีเซตอาหารที่ทำเตรียมไว้อย่างดี เห็นที่ป้าเฉียนจาทำไว้ให้เขา เพียงแต่ตอนนี้จิงฝานรู้สึกทานข้าวไม่ลง แต่เพื่อไม่ให้ท้องเขาว่างเกินไป จึงหาผลไม้ในตู้เย็น เห็นว่ามีลูกแพรอยู่ก็หยิบออกมาปอก กินของหวานๆเย็นๆเผื่อจะทำให้ความร้อนวูบวาบในใจทุเลาลงบ้าง จิงฝานมัวแต่ปลอกผลไม้ไม่ได้สังเกตสักนิดว่ามีคนเห็นตัวเองเดินลงมา และด้วยความสงสัยในตัวตนและสถานะของจิงฝาน ทางนั้นจึงตามเข้ามาในครัวทันที ไม่ลังเลสักนิด เดินดุ่มๆๆราวกับอยู่ในบ้านของตัวเอง หลิวอินไม่ฟังคำบอกกล่าวของป้าเฉียนที่บอกว่าให้เธออยู่เฉยๆ ซึ่งตอนนี้กำลังโทรสั่งอาหารให้เธออยู่ พอเห็นจิงฝานที่ก่อนหน้านี้เดินผ่านเธอกับจางเจ๋อหมิงไปก็เกิดสงสัยในสถานะของเขา คนคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของจางเจ๋อหมิง ทั้งยังเดินขึ้นบ้านไปหน้าตาเฉย การแต่งตัวดูดีเกินกว่าจะเป็นคนใช้ กรรมการเฉิงบอกกับหลิวอินเอาไว้ว่าประธานจางมีน้องชายอายุ5 ขวบ กับนายท่านผู้เฒ่าจางอายุเกือบ70 บ้านหลังนี้ที่เขาอยู่ก็อยู่แค่คนเดียว ไม่มีใครในครอบครัวมาอยู่ด้วย แล้วคนคนนี้เป็นใครกัน จะไม่ให้เธอสงสัยได้ยังไงล่ะ หลิวอินชั่งน้ำหนักดูแล้วคิดว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นก็ได้ ไม่อย่างนั้นจางเจ๋อหมิงก็ต้องแนะนำให้รู้จักสักหน่อยแล้ว แต่นี่กลับเดินผ่านกันไปเฉยๆราวคนไม่รู้จักกัน เธออดจะสงสัยไม่ได้จริงๆ จิงฝานหันหลังปลอกผลไม้ ส่วนหลิวอินเดินเข้าไปหาเงียบๆ พอถึงตัวแล้วเธอก็เอ่ย ทำอะไรเนี่ยทำให้ฉันด้วยสิ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก แม้จะไม่ได้ร้ายแรงขั้นมีใครตาย แต่เสียงกรีดร้องก็น่าสะพรึงกลัวจนทำให้คนที่ได้ยินแตกตื่นตกใจได้ คุณเป็นอะไรไหมครับ ผมตกใจเพราะจู่ๆก็มีคนเรียกเลยไม่ทันระวัง เป็นความผิดผมทำคุณตกใจ ขอโทษนะครับ จิงฝานเองก็ตกใจไม่แพ้กัน เขาไม่คิดว่าจะมีคนมาอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ ตัวเขากำลังปอกผลไม้ในมือมีมีดปลายแหลม พอได้ยินคนพูดอยู่ใกล้ๆเกิดตกใจหันไปทั้งอย่างนั้น มีดในมือก็หันตามตัว ตวัดแหวกอากาศไปหาคนที่เข้ามาหาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง เพราะวิถีมีดที่ตวัดไปพร้อมกับจิงฝานนั่นเองหลิวอินจึงตกใจผงาถอยหลังร้องกรีดออกมา ตอนนี้ตัวแปะอยู่กับตู้เย็นด้วยความตกอกตกใจ นี่จะฆ่ากันหรือไงคะ จิงฝานปฏิเสธทันที ไม่ใช่นะครับ มีเรื่องอะไรกัน ยังไม่ทันที่จิงฝานจะได้เอ่ยในส่วนของตัวเอง คนที่ได้ยินเสียงหวีดร้องอีกคนก็ลงมาหาพวกเขา เป็นจางเจ๋อหมิง เขาลงมาด้านล่างด้วยสีหน้ายับย่นนิดหน่อย เห็นได้ชัดว่ารำคาญใจหลิวอินเห็นว่าสถานการณ์นี้เข้าทางตัวเอง จึงไม่ปล่อยผ่านไปอย่างเสียเปล่า ก้าวเท้าเข้าไปคว้าแขนจางเจ๋อหมิง ฉันเองก็ไม่รู้ค่ะ ฉันเข้าไปทักทายเขาดีๆ แต่อยู่ๆเขาก็ตวัดมีดมาหา ฉันตกใจมากเลยค่ะ จางเจ๋อหมิงฟังเธอพูดอย่างนิ่งเงียบ ไม่ได้คิดจะแงะมือของเธอออกจากแขน ความคิดในหัวเขาตอนนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งคือมองจากความเป็นจริงในตอนนี้ ในมือจิงฝานมีผลไม้สีนวลอ่อนอยู่ มันถูกปอกไปครึ่งลูก ส่วนอีกมือมีมีด เห็นได้ชัดว่ากำลังปอกผลไม้ และหลิวอินคงเข้าไปหาจิงฝานไม่ให้ซุ้มให้เสียง ทางนั้นก็เลยหันมาด้วยความตกอกตกใจ ไม่แปลกที่คนหันมาทั้งตัวแล้วมีดในมือจะหันตาม ถ้าเป็นอย่างนั้นหลิวอินก็แค่โง่ และรับผลจากการกระทำของตัวเองเท่านั้น สองคือถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้น มองย้อนไปว่าจิงฝานอยากจะแต่งงานกับเขาขนาดไหน ในใจย่อมมีความหลงไหลเขาอยู่อย่างน้อย8ส่วน เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นการจงใจเพราะความหึงหวงของจิงฝาน ด้วยที่ว่าเมื่อครู่เห็นเขาประคองหลิวอินอยู่อะไรทำนองนั้นก็ได้ จางเจ๋อหมิงชั่งน้ำหนักเรื่องราวแล้วเลือกจะลองเชิง คนที่เขาคุ้นเคยมากกว่า นายทำอะไร จะล้อเล่นอะไรก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิ จางเจ๋อหมิงเลือกจะพูดกับจิงฝาน ปฏิกิริยาของจิงฝานเป็นตัวตัดสินเรื่องนี้ที่เขาไม่ได้เห็นมันกับตา และนั่นทำจิงฝานหัวคิ้วขมวด ความรู้สึกไม่ยุติธรรมฉายชัดออกมาผ่านใบหน้า ฟันหน้าขบลงบนริมฝีปากล่างจนเจือสีแดงอย่างอดกลั้น เป็นท่าทางที่จางเจ๋อหมิงเคยเห็นมาก่อน จิงฝานกำลังฉุนกึก นี่มันอะไรกัน ยังไม่ทันฟังความอีกข้างก็เลือกจะตำหนิเราแล้ว มันจะไม่ลำเอียงไปหน่อยเหรอ จะมีอคติก็ควรจะมีขอบเขตบ้างสิ ผมล้อเล่นอะไรครับ นี่คุณกำลังว่าผมอยู่เหรอ จางเจ๋อหมิงไม่ได้ตอบอะไร รอว่าจิงฝานจะพูดอะไรต่อ จิงฝานเห็นอีกฝ่ายเงียบก็หงุดหงิด มองไปยังมือที่เกาะแขนอีกฝ่ายอยู่อย่างไม่สบอารมณ์ วางมีดแล้วอธิบายในฝั่งของตัวเอง ผมหิวเลยลงมาหาอะไรรองท้อง กำลังปลอกผลไม้อยู่ดีๆ เธอก็เข้ามาทักกระทันหัน ผมเองก็ตกใจเลยหันไปหา แต่ไม่คิดว่าเธอจะอยู่ใกล้ขนาดนี้ แล้วผมเองก็ขอโทษไปแล้วด้วย เป็นคุณต่างหากที่ต้องดูแลผู้หญิงของตัวเองให้ดี ปล่อยเธอมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ได้ยังไงครับ ถ้าเกิดว่าผมตกใจแรงกว่านี้ไม่พลั้งมือจัดการเธอจนไส้ไหลไปแล้วเหรอ หลิวอินสะดุ้งเฮือก มองจิงฝานที่เพิ่งพูดประโยคนั้นออกมาได้หน้าตาเฉยพลันรู้สึกขนหัวลุก จางเจ๋อหมิงฟังจิงฝานอธิบายเงียบๆไม่ได้เอ่ยแทรกอะไร สายตาจับจ้องไปยังมือข้างที่เพิ่งวางผลไม้ไป ตรงนิ้วมือมีส่วนที่ผิดปกติอยู่ ทั้งในใจยังรู้สึกขัดๆกับประโยคที่ว่า ดูแลผู้หญิงของตัวเองให้ดีนั่นอยู่หลายส่วน ผู้หญิงของเขาที่ไหนกันล่ะ หลิวอินพยายามแย้ง เธอจะยอมให้คนผิดเป็นเธอได้ยังไง คือว่าฉันไม่ได้
ฉันไม่ได้ถามเธอ
จางเจ๋อหมิงสวนไม่ให้เธอพูดสักประโยค จิงฟานอาจจะไม่เห็น แต่สายตาที่จางเจ๋อหมิงมองเธอเต็มไปด้วยความเย็นเยือกราวจะแช่แข็งคนได้ หลิวอินชะงักปากไปทั้งอย่างนั้น เดี๋ยวก่อนนะ ประธานจางคนนี้ทำเหมือนจะตำหนิคู่กรณีของเธอ แต่กลับยอมฟังทางนั้นเงียบๆ อีกทั้งหน้าตายังประนีประนอมนิ่งเรียบ เห็นได้ชัดว่าไม่มีความคิดจะแย้งคำอธิบายของทางนั้น แต่พอเธอจะอธิบายบ้างกลับตัดบทขึ้นมาทันที อีกทั้งการปลายสายตามองยังเย็นเฉียบ คล้ายบอกว่าให้เธอหุบปากไปซะ แม้ว่าจางเจ๋อหมิงจะยืนอยู่ฝั่งเธอ และเธอก็เกาะเขาอยู่ แต่ไม่มีความรู้สึกว่าเขาอยู่ข้างเธอเลย เขาฟังความข้างเดียวจริงๆ แน่นอนว่าไม่ใช่เธอ แต่เป็นอีกคน จิงฝานผู้ไม่ได้สังเกตอะไรลึกซึ้งเบื่อที่จะมองสองคนตรงหน้าแล้ว ในเมื่อไม่มีอะไรจะพูดอีก และในเมื่อคู่สนทนาเลือกจะไม่เชื่อเขา ก็ไม่อยากจะอยู่เสวนาด้วย จึงสะบัดตัวเดินกลับขึ้นบ้านไปทั้งอย่างนั้น ไม่อยู่ต่อล้อต่อเถียงกับใครให้เมื่อยปากอีก จางเจ๋อหมิงมองตามร่างโปร่งนั้นไปจนลับตา หลิวอินใช้โอกาสที่คู่กรณีไม่อยู่แล้วเอ่ยปาก ประธานจางคะ คนคนนั้นเขา
ภรรยาผมพูดถูกแล้ว คุณไม่ควรเดินเพ่นพ่านในบ้านคนอื่นแบบนี้ ผมจะให้คนเรียกแท็กซี่ให้ อ๋อ ฝากไปบอกกรรมการเฉิงด้วยล่ะ ว่าการใช้กฎลับมันไม่ได้ผลกับผม แล้วอีกอย่าง ถ้าคุณไม่อยากโดนภรรยาผมเอามีดมาทำอะไรคุณจริงๆแล้วก็ รีบไปซะ
เอ่ยแทรกจบจางเจ๋อหมิงก็สะบัดแขนออกจากการเกาะกุม หัวคิ้วขมวดเล็กน้อยหลังเห็นว่าแขนเสื้อตัวเองยับ จากนั้นก็เดินออกจากจุดนั้นไปทั้งอย่างนั้นหลิวอินชะงัก ไม่ได้มองตามจางเจ๋อหมิงด้วยซ้ำ เมื่อครู่ประธานจางคนนี้พูดว่าอะไรนะ ภรรยา หมายถึงชายหนุ่มคนนั้นน่ะเหรอ ท่าทางที่พูดคุยกันนั่นมันเหมือนสามีภรรยากันที่ไหน สามีภรรยาบ้านไหนเขาคุยกันแบบนี้ อย่าว่าแต่รักกันเลย เหมือนเป็นศัตรูกันเสียด้วยซ้ำ ไม่สิ จริงอยู่ที่ทั้งสองคนไม่มีบรรยากาศของความเป็นคู่รักคู่สามีภรรยา แต่ว่าท่าทีของจางเจ๋อหมิงที่ฟังความข้างเดียวนั่นก็พอเข้าใจได้ แม้เขาจะทำตัวเย็นชากับชายหนุ่มคนนั้น แต่เห็นได้ชัดว่าเลือกจะเข้าข้างทางนั้นมากกว่า ก็สมกับที่เป็นสามีภรรยาดี ถึงมองแล้วจะรู้สึกแปลกอยู่มากเลยก็ตาม ว่าแต่ประธานจางแต่งงานเมื่อไหร่กันนะ ทำไมไม่เห็นจะมีข่าวหรือมีคนพูดอะไรเลย ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่การแต่งงานปกติ เรื่องนี้คงต้องขยายความสักหน่อยแล้วล่ะ หลิวอินลูบคางตัวเองกำลังคิดว่าจะไปคุยเรื่องนี้กับใครดี จิงฝานสับเท้ากลับขึ้นมาบนห้องด้วยความโมโห แต่พอความโมโหหงุดหงิดทุเลาลงความหิวก็กลับขึ้นมายึดครองพื้นที่ แต่จะให้ลงไปที่ครัวอีกรอบก็ขี้เกียจแล้ว ไหนจะแผลโดนมีดบาดบนปลายนิ้วชี้ที่เพิ่งจะเห็นนี่อีก เลือดไหลยังไม่หยุดดีด้วยซ้ำจิงฝานเป็นท้อกับตัวเองจริงๆ จังหวะที่กำลังคิดว่าจะทำยังไงกับท้องที่หิวและแผลบนนิ้วดี เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น จิงฝานไม่ได้คิดอะไรเดินไปเปิดประตูให้คนที่มาหา ปรากฏว่าเป็นป้าเฉียน เห็นเขามาเปิดประตูให้แล้วเธอพลันส่งยิ้มทักทาย สีหน้าดีอกดีใจอย่างชัดเจน แบบที่ว่าไม่ได้ฝืนสักนิด แต่ไม่รู้ดีใจเรื่องอะไร คุณชายจิงกลับมาแล้วยังไม่ได้ทานอะไรใช่ไหมคะ พอเธอพูดอย่างนั้นออกมาจิงฝานก็สังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้มามือเปล่า ถือถาดอาหารมาให้เขาด้วย และนอกเหนือจากนั้นยังมีกล่องปฐมพยาบาลคล้องอยู่ที่ต้นแขน จิงฝานเห็นแล้วถึงกับตกใจ ทั้งหมดนี่เอามาให้ผมเหรอครับ เขาว่าพลางรับถาดอาหารมาจากอีกฝ่าย ป้าเฉียนรู้ได้ยังไงครับว่าผมมีแผล จิงฝานแสดงสีหน้าประหลาดใจ ทั้งยังชูนิ้วชี้ที่ถูกพันด้วยทิชชู่ให้เธอดู ป้าเฉียนฉีกยิ้มหนักกว่าเก่า ขั้นว่าแก้มยกเป็นก้อน เป็นคุณชายใหญ่ให้เอามาให้ค่ะ เห็นว่าคุณชายจิงหิว ทั้งที่มือยังมีแผลด้วย จึงฝากดิฉันยกมาให้ค่ะ จิงฝานนิ่งอึ้ง เรื่องหิวนั่นเขาจำได้ว่าตัวเองพูดไปกับปาก ทางนั้นจะรู้ก็ไม่แปลก แต่เรื่องแผลจิงฝานเพิ่งจะรู้ตัวตอนกลับขึ้นมาบนห้องแล้ว ยังไม่ได้บอกใคร งั้นก็หมายความว่าจางเจ๋อหมิงสังเกตเห็นตั้งแต่แรกงั้นสิ คุณชายใหญ่ฝากมาบอกด้วยว่าคราวหลังถ้าหิวให้บอกแม่บ้าน ไม่ต้องลำบากทำเอง เรื่องนั้นดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ ส่วนผู้หญิงคนนั้นคุณชายใหญ่ให้เธอกลับไปแล้วล่ะค่ะ อ๋อ ครับ จิงฝานมองของในมือป้าเฉียนแล้วเกิดรู้สึกสับสนกับท่าทีที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ของจางเจ๋อหมิง ทั้งที่ทำท่าอย่างกับว่าจ้องจะตำหนิเราอยู่ตลอดแท้ๆ นี่มันตบหัวแล้วลูบหลังชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ ว่าแต่ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆอีกฝ่ายนั่นมันยังไงกันแน่ มีความสัมพันธ์กันแบบไหนก็ควรจะบอกกันให้รู้หน่อยสิ ตัวละครโปรดอะไรกันล่ะ จางเจ๋อหมิงสำหรับจิงฝานตอนนี้น่ะนะ เป็นตัวน่าโมโหมากกว่าเหอะ